Wat Klang Bang Kaew เป็นอีกหนึ่งวัดสวยของจังหวัดนครปฐมที่เป็นที่เที่ยวใกล้กรุงเทพ มีภาพจิตรกรรมฝาผนังสุดวิจิตรให้ได้รับชมกัน ภาพจิตรกรรมฝาผนังกับวัดวาอารามถือเป็นของคู่กัน ทุกครั้งที่ไปไหว้พระก็จะต้องเห็นภาพเขียนสุดวิจิตรตระการตาอยู่บนผนังภายในวัดเสมอ สิ่งนี้เองเป็นจุดเด่นของวัดกลางบางแก้ว ทำให้มีผู้คนแวะเวียนเข้าไปชมความสวยงามของศิลปะและโบราณวัตถุที่จัดแสดงในพิพิธภัณฑ์ของวัดอย่างไม่ขาดสาย วัดกลางบางแก้ว ตั้งอยู่ในอำเภอนครชัยศรี จังหวัดนครปฐม เป็นวัดเก่าแก่ตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา คาดว่าน่าจะสร้างขึ้นในช่วงปลายยุคอู่ทอง และได้รับการปฏิสังขรณ์ซ่อมแซมเรื่อยมา สังเกตได้จากวิหาร พระอุโบสถ และใบเสมาที่มีการบูรณะซ่อมแซมให้ยังคงความงาม และดูใหม่ แม้จะมีอายุมายาวนานแล้วก็ตาม นอกจากนี้ที่นี่ยังเป็นที่ประดิษฐานของหลวงพ่อโต พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ประจำวัดกลางบางแก้วแห่งนี้อีกด้วย สถาปัตยกรรมและศิลปะของวัดกลางบางแก้ว ทั้งวิหาร อุโบสถ และหอไตร ต่างตกทอดมาจากสถาปัตยกรรมในสมัยกรุงศรีอยุธยาตั้งแต่ดั้งเดิม เพียงแต่มีการซ่อมแซมต่อเติมในภายหลัง ภาพจิตรกรรมฝาผนังในอุโบสถ เป็นตัวอย่างของผลงานศิลปะที่มาแต่งเติมในสมัยกรุงศรีรัตนโกสินทร์ วาดด้วยช่างยอดฝีมือ ทำให้มีลวดลายงดงามประณีตจนหาที่ติไม่ได้ อีกทั้งยังมีภาพจิตรกรรมฝาผนัง บนฝาไม้ที่เก็บรักษาไว้ในหอไตร วาดโดยช่างฝีมือกรุงรัตนโกสินทร์ด้วยเช่นกัน หอไตรวัดกลางบางแก้วเคยเป็นสถานที่เก็บพระคัมภีร์และสมุดข่อยโบราณ แต่ปัจจุบันได้นำไปเก็บรักษาไว้ที่พิพิธภัณฑ์พระพุทธวิถีนายก ซึ่งจัดแสดงโบราณวัตถุ เครื่องรางของขลัง พระคัมภีร์และตำราโบราณต่างๆ เพื่อให้ความรู้แก่ผู้ที่มาเยือน และอนุรักษ์วัตถุหายากเหล่านี้ให้คงสภาพไว้ให้ดีที่สุด วัดกลางบางแก้ว เดิมมีชื่อเดิมว่า วัดคงคาราม คนทั่วไปแถบนครชัยศรีมักเรียกว่า วัดกลาง จากพบหลักฐานสันนิษฐานว่าสร้างขึ้นสมัยตั้งแต่สมัยอยุธยาตอนปลาย และเจริญรุ่งเรืองในยุครัตนโกสินทร์ตราบจนปัจจุบัน ในอดีตอุโบสถหลังเก่ามีภาพจิตรกรรมฝาผนังเรื่องพุทธประวัติที่งดงามมาก โดยเฉพาะตอนมารผจญ แต่เกิดเพลิงไหม้เมื่อเดือนกรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ทำให้อุโบสถเสียหายหมดทั้งหลัง จากสภาพโบราณวัตถุภายในวัด เป็นต้นว่าอุโบสถ ใบเสมา และวิหาร ตลอดจนพระพุทธรูปหินทรายแดง ซึ่งเป็นพระประธานในอุโบสถก็คือหลวงพ่อโต ทำให้ทราบว่าวัดกลางบางแก้วนี้ได้รับการปฏิสังขรณ์ซ่อมแซม สืบเนื่องกันต่อเรื่อยมา ซึ่งวัดแห่งนี้เป็นวัดราษฎร์สังกัดคณะสงฆ์มหานิกาย ตั้งอยู่ริมแม่น้ำนครชัยศรี ในหมู่ที่สอง บ้านปากคลองบางแก้ว ตำบลนครชัยศรี จังหวัดนครปฐม ซึ่งการเดินทางมาที่วัดแห่งนี้สามารถเดินทางมาตามถนนบรมราชชนนี ข้ามสะพานแม่น้ำท่าจีน